เล่นทีวีไปเมื่อวานเนี่ยยังติดใจในความเดือดครับก็เลยชวนตะคิมเนี่ยมาลงฟาร์มกันต่อเรียกว่าเดินไปตรงไหนเนี่ยต้องระวังตัวเป็นพิเศษเลยครับเพราะถ้าเดินไม่ดูเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าเตรียมตัวไปควงมีดหน้าล็อบบี้ได้เลย และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย
เปิดปาก
เฮ้ย ตะคิมกระโดด แม่เปิดหัวมาได้สวยครับของม่วงมาเป็นแถบเลย
เอาไป ผ่านใจก่อน
ตายในห้อง เป๋าใหญ่ด้วย
เอาแย่มุมเดิมอีกแล้วผมว่า
เห็นของเต็มเป้นึกว่าจะมีของดีที่ไหนได้ขยะทั้งนั้นเลยครับเขาเก็บมาเนี่ย
เอาเสือลูกเดียวเอง ปล่อยเขาออกไป เล่นตัวเดียว
พวกผมเนี่ยตัดสินใจสับสวิตช์ไว้ก่อนเลยครับเพราะจะได้ไม่ต้องวิ่งมาตรงนี้อีกเดี๋ยวไล่ไปดูฝั่งห้องเหลืองแล้วก็ไปออกแถวจุดออกฝั่งนู้นเลยฮะ
มีนะในห้องเหลือง
ตายเหรอ
มีการระเบิด
แม่มาแล้วครับของแดงชิ้นแรกแต่ได้ยินเสียงข้างบนไหมครับนัวเลยห้องเหลืองเนี่ยมีตี้หนึ่งอะฮะ
มีระเบิดปะ
หืม
มีระเบิด
มีอยู่ระเบิด
อยู่ตรงเฟส มันเนียนเก็บของเฉยเลย ไป
ใช่ เนียนเก็บของเฉย
มันมันเนียนจริงๆเลยว่า
คือตี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นตี้ที่สองแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมเดินผ่านห้องเหลืองกันไปแล้วและได้ปะทะกับตี้หนึ่งไปฮะ
แม็กหมดไอ้หยายิงเข้าหัวผมด้วย
ของที่เรายิงตั้งไว้เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับตีใหม่ที่มาเนี่ยเนียนเก็บของซะแซบเลยสรุปตอนนี้เนี่ยเราได้ทั้งของแดงได้ทั้งเซ็ตแล้วฮะผมว่าเคลียร์ของออกดีกว่า
คนดูกดหัวใจให้ด้วยนะ
ตอนเดินไปออกนี่ก็จะเสียวๆหน่อยครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราเคลียร์ของอยู่ฝั่งห้องเหลืองเลยตอนเดินมาออกเนี่ยต้องเช็คซ้ายเช็คขวาดีๆฮะเดี๋ยวจะตายแบบเมื่อวานอีก
เดี๋ยววะ
ไม่ขยับเลยอะ
ฝั่งไม่ขยับ
อยู่ข้างๆนี่แน่ เมื่อกี้เนี่ยมีคนยิงแถวนี้ครับแต่ผมไม่รู้ว่าไปไหนละหรือออกไปแล้วก็ไม่รู้
ไม่มีอมอน
ไปไหนมันวะ
ไหนอะจุดดักโคตรเยอะอะ
ใช่เหรอ
เออ ตรงออกตรงเนี้ยจุดดักเยอะจัด
อยู่ไหนอะ ซ้ายตัวนึง
โดน โดนบอกโดน พวกกู พวกกูเอาระเบิดมาเยอะจัดไอ้สัตว์
เออไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย ตาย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 สวย หมดหมดหมด หมดหมดหมด
ไม่มีที่อยู่ไอ้เหี้ยต้องเจอระเบิดไอ้พวกนี้มันต้องเจอระเบิด
ไม่มีที่อยู่ ยิงสโมกปิดโดนระเบิดเรียบร้อย
นั่นแหละครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้กับตาคิมเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยคือต้องพกระเบิดมาเยอะๆฮะเพราะแบบนี้เนี่ยถ้าตี้ไหนได้แคมป์เนี่ยผมบอกเลยครับว่าแคมป์จนตายจริงๆระเบิดออฟเนี่ยต้องมีฮะปาอัดเข้าไปเลยครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตงานนี้
สมัตเนี่ยสมัต เออผมยิงผมคิดว่ามันจะตาย สอง แป๊บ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  แม่งยืนทั้งข้างบนข้างล่างเลยไม่มีที่อยู่มันหนี <laughs> มันหนีระเบิด
อืม ของในเซฟเนี่ยเกลือตามสูตรครับแต่พวกปืนที่ drop เนี่ยของแต่งโอเคเลยถอดมาไว้ก่อน นี่น่าน่าจะพ้น
ข้างล่างข้างล่าง
อ่า
ข้างบนนะ
บนตะเกียบ
เปิดประตูขวาเจอ เปิดประตูอ่ะใช่ปะข้างล่าง
เฮ้ยเสียง อะไรวะ อ๋อข้างล่าง
ข้างล่าง เซฟอะ อะไรอะไร
เอ้า แสดงว่าห้องห้องอีกห้อง เอ้านึกว่าตายมันไม่ตายเฉย
ข้างบนนะสมัติ ไอ้ขึ้นบนสมัติ
ตรงไหน คนตรงไหน
แล้วก็ ซ้าย
ตาย
สองตัว
ฮะตัวเดียวไม่ใช่เหรอ ตาย ตาย เฮ้ยสโคปเทอร์มอลวะเนี่ย ไม่ใช่
ระวังระวังข้างบนยิงนะ ล่างหัว
เออ
หน้าห้องพยาบาล
ระหว่างนี้เนี่ยต้องวิ่งไล่เช็ค map กันแหละครับเพราะแน่นอนฮะ map นี้เนี่ยถ้าเคลียร์คนไม่หมดเนี่ยออกยากยากครับบางทีไปดักจุดออกบ้างพอสับสวิตช์แล้ววิ่งมาบ้างเรียกได้ว่าหนูเต็มระบบฮะ
ไม่มีหรอ
ตาย
แล้ว
ตัวปะเนี่ย เป็นไงล่ะครับผมบอกแล้วกี่ห้องกี่ห้องก็เต็มไปหมดหนูทั้งนั้น โอ้ สวย
หน้าจอแตกแล้วครับ ส่งของขวัญก็ได้นะ เตือน กับ ด้วย ใจด้วยนะครับ ไม่ให้ อย่าง เนี่ยเนี่ยเล่นรอดเยอะเนี่ยได้คลิปแป๊บเดียวได้คลิปไปเนี่ย เฮ้ยเอาแก้ตัวเลย แต่ก็อย่าเตือนบ่อยนะ เอ้ยพวกนี้มันโดนอัพพอดีอะ
รอบนี้เนี่ยคืออู้ฟู่จริงๆครับเปิดเซฟเนี่ยได้ของแดงมาอีกชิ้นนะฮะผมให้ตะคิมเนี่ยไล่ปลดกระสุนสี่มาเต็มเลยเรียกได้ว่าฟ้าไม่คุ้มครับคุ้มแบบคุ้มจริงๆฮะ ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยอย่าคิดว่าหมดนะครับห้องเหลืองเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์เลยศพที่เรายิงไว้
พี่ตูนจะมากี่โมงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ทำไม
หาพวกไป
ไปไหน
ไปล่าลงทอง
ฮะ
ไปลงทอง
ลงอะไรวะ
ลงทองพี่
ลงทอง
ใช่ใช่
อ๋อ
โซนแดงอ่ะโซนแดง
ไอ้ พับจีเหรอ
ใช่ใช่
สองล้านเปล่าเกมนี้ไม่น่าถึงว่าดูกระเป๋ามันน้อยอ่ะ กระเป๋าใหญ่อ่ะ ผมไล่อย่างเงี้ย
สองล้านหนึ่ง
ฮะสองล้านเลยเหรอ
ของแดงสองชิ้นไง
ฮะ ของแดงสองชิ้นลองดูสองล้าน
ผมยิงไปแปดแต่คิมยิงไปสี่สิบสองตัว
กี่ตัววะ
เรียเต็มเลย
ได้เต็ม ออกได้ออกได้
เอาแต่คิมมันไปข้างหลังคิมหลัง เอากาดตายหนึ่ง
อะไรกูวะ วิ่ง
โอ้โหเอ้ยโดดผิดทุกที่เลยตรงนี้
ก็ตกลงล่างเหรอ
เออ แล้วเหนื่อย มันไปไหนแล้ววะ
เอาให้ วิ่งไปชั้นสอง ลงล่างลงล่าง ฝั่งฝั่งพี่ ตาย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 
สามตัว เอ้าตัวนี้ตัวไม่หลุดอะไรอ่ะเกือบตาย
โอ้ ผมซื้อเหรอ
ตัวไม่หลุดเฉยเลยตัวหายอ่ะตัวล่องหนอ่ะ
อาตมอสมันยืนทำอะไรอ่ะตามอสตามอส
ฮะ
มันยืนทำอะไรอ่ะ
นี่
มันไป
มีของ มีของขวัญให้มัน
เออ เอออย่า เริ่ม เป๊ะ
<laughs>
ดูมันก็เอากลางปีกเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนมาแล้ว
มันดูน้อง
Check around.
เออ
They're close.
อันนี้บอดวะบอดยิงกันได้ดิเมื่อกี้ กลางปีกเลยอ่ะ
เอ็ม เค
ปิดได้อยู่ ในห้อง ปิดขวาด้วย เฮ้ยในห้อง
เอ็ม เค ตรงไหนวะเนี่ย เหยียบกับตาย
หน้าแกเลย โอเคเยอะจัด ผมเล่นออฟไม่ได้ บอกเรื่องกล่องเดียว
เฮ้ย
ติดปาระเบิด
ติดปาระเบิดติดปาระเบิด
อัด <laughs> ระเบิด
มันยังล้มอยู่เลยนะ
โอเค โอ้ยระเบิดมันโอเค
อ่า อะไรอ่ะลูกค้าอีกแล้วเหรอ
แบบ ลูกค้า
ที่นี้น่าจะเป็นพ่อค้าพาลูกค้ามาฟาร์มฮะแต่งเซ็ตมาซะเต็มเลย
นั่ง
บอทแม่งป่วนกูมา ไม่ใช่ตัวฟอร์นี่ทีแรก
ใช่นี่ฟอร์ตายแล้ว
ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวฟอร์นี่ตัวทีแรก
ยังไม่มีจุดจะพออ่ะ ระวังผมว่าน่าจะ บอกมีมีมี
นี่ไง
คนมาข้างหลังคนเข้ามาคน เออ
แม่งคนเพียบเลย มาจากไหนก็ไม่รู้แกหลบไว้ก่อนมันคนละตี้มันมีตัว สวยข้างล่างก็มี
เออ ทำไม
เยอะจัด
โคตรเยอะเลย
มันขึ้นลิฟต์ไอ้ขึ้นในนี่มา
เอ้ากูตาย
สวย <laughs> มันตามมายิงจนตายอ่ะ
เออผมกำลังกินแก้ปวดเลย ตามมายิงผมจนตายอ่ะคิดดูดิกูเคาะสองไม่ได้แปลกแปลก <laughs> บอสมันรับผมแล้วนะมันกลับแล้ว แกพาลูกค้า นี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะแม่ ไม่ไหวอะมอสแซด แกฟาร์มมันก็ได้นะเดี๋ยวผมเล่นให้เขาเอาไปไม่ได้
เซต ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เออ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยใครย่องวะข้างล่าง นี่ไงมอนเตอร์เราให้แต่มอนเตอร์ก็เกือบอยู่
เดี๋ยวทั้งคู่
<laughs> ไม่เห็นจังแรงอ่ะ โอ้โหกินเริ่มเริ่มเริ่ม มาเอาช็อตมีแบบเล่น
อือหือเป็นไงล่ะครับวิ่งประมาทประมาทนี่ถึงตายผมบอกเลย เอายาหมดไอ้เหี้ย เหลือเชื่อเล่นจนยาหมด
นี่แบบเล่นแบบเนี้ย
ตานี้เนี่ยเปิดเซฟของแดงยังไม่เห็นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยของที่ยิงมาได้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าอิ่มสุดๆ อ่าวันนี้เนี่ยผมมีของดีมานำเสนอนะครับนั่นก็คือถุงนิ้วนั่นเองเป็นแบรนด์ของเป็ดส้มนะครับ ไม่ใช่ของใครที่ไหนไกลครับของบรรลือน้องชายผมเองหรือเจ้าโบนัสใน พับจี นั่นแหละครับดอลลาร์ดักตอนนี้เนี่ยน้องมันผลิตถุงนิ้วขายครับผมเนี่ยได้สินค้ามาทดลองใช้ละเรียกได้ว่าแกะกล่องใหม่ๆกันเลย น้องมันบอกรีวิวตามสไตล์พี่แบบไม่ต้องอวยนะก็มาพี่จัดให้ฮะดีไซน์โลโก้เนี่ยถือว่าสวยเลยครับส่วนตัวถุงนิ้วเนี่ยก็ทั่วไปเลยครับตามมาตรฐานนะฮะอันนี้เราไม่อวยกันซึ่งมาตรฐานก็คือมาตรฐานจริงๆนะครับตะเข็บอะไรเนี่ยเย็บมาอย่างดีเลยการสัมผัส touch screen เนี่ยก็ติดนิ้วครับไม่มีปัญหาเลื่อนหันซ้ายหันขวาแตะปุ่มเนี่ย touch ได้ลื่นไหลเลยไม่มีติดสะดุดตัวถุงนิ้วเนี่ยมาพร้อมกล่องเลยนะครับราคาเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทสามารถสั่งได้ใน Shopee แล้วก็ร้านค้าใน TikTok เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้รุ่นนี้ความพิเศษคือถ้ามันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปด่ามันเอง